สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้สังวาลย์มีเกร็ดเล็กๆจะมาบอกเอ่อเพื่อนๆนะคะ เห็นรอยยิ้มของสังวาลย์ไหมคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับคำชมสมัยก่อนที่ สมัยก่อนมีอาจารย์พละท่านชมว่า สังวาลย์เธอเนี่ยเป็นคนขาวนะ แต่คนขาวเนี่ยหายากมากที่จะฟันขาว โอ้มันเป็นความปลื้ม แต่บอกตรงมันมีเทคนิคค่ะ ที่ฟันขาวเห็นรอยยิ้มไหมคะพร้อมภูมิใจเสนอ การที่สังวาลย์มีฟันขาวเนี่ย เราไม่ได้หลงคำชมอะไรละค่ะ เพียงแต่ว่ามันมีเทคนิคในการทำให้ฟันเราขาวได้ตลอด ยันป่านนี้จนเป็นสวก็ยังขาวอยู่นะคะ เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วสังวาลย์ก็เป็นคนชอบดื่มน้ำชากาแฟนะคะ แต่ว่าเทคนิคที่เราใช้ประจำคือก่อนที่นานๆสักอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนนึงเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องแปรงฟันขั้นพิเศษของเราก็คือ สังวาลย์จะเอาน้ำส้มสายชู แต่สังวาลย์ใช้น้ำส้มสายชูสับปะรดนะคะ ผสมกับน้ำปกติน้ำดื่มปกติอะค่ะ น้ำส้มสายชูสักหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะกะน้ำดื่มเนี่ยสักครึ่งถ้วยกาแฟ ผสมกันแล้วก็เอามาอมไว้ ประมาณสักเอ่อห้านาทีก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ย พอเราบ้วนออกเนี่ย เราก็เอาเกลือมาแปรงแปรงเพราะเกลือมันเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆใช่ไหมคะเอเกลือป่นเม็ดเล็กๆอะค่ะ เอามาแปรงแปรงแปรงมันจะขัดคราบที่เป็นน้ำตาลดำๆอะไรออกจากฟันเรา ไม่ได้ใช้แอปนะคะ มันขาวของมันเองทำให้คราบน้ำชากาแฟหรือคราบเอที่เรากินอาหารที่มีสีสีมันเกาะติดเป็นคราบแล้วก็จะสะสมฟันเราก็จะเป็นคราบตอนเนี้ยเราทำเป็นประจำค่ะ แต่เราไม่ได้ทำบ่อยนะคะ เพราะการทำบ่อยมากไปเนี่ย จะทำให้เคลือบฟันเนี่ยมันเสีย แต่ถ้าเราทำเดือนละครั้งสองครั้งเนี่ย มันจะขัดไอ้คราบเสียแล้วก็ไอ้คราบที่เป็นหินปูนออกไปค่ะ เนี่ยคือเทคนิคฟันขาวของสังวาลย์ค่ะ ดีไหมคะเพื่อนๆ ถ้าดีก็นำไปใช้ได้นะคะ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆของทุกคนดูด้วยค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ จะได้ยิ้มฟันขาวค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอันแน่แน่ช่วยกดติดตามให้สังวาลย์ด้วย ขอบคุณค่ะ